ก็วันนี้ผมนะครับนำ พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมานะครับเป็น
โอ้กฐินเลย
ตัวแทน นะครับในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมามอบ ให้พระอาจารย์สุภาพครับ
มีองค์โชว์ไหมล่ะ
ก็ มีองค์โชว์ไหมครับ ก็นะครับพระอาจารย์สุภาพนะครับ หรือพระครูศรีวสังวรคุณนะครับวัด โนนกุดนะครับ
ป่าสามัคคีโนนกุด
ครับผม ครับก็มามอบให้นะครับนี่นะครับมาถวายเป็นพระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโย นะครับท่านเมตตามาส่งเคราะห์แก่ลูกศิษย์ นะครับ
ข้างหลัง ชื่ออะไรเนี่ย
เป็นสมเด็จปกโพ ครับผมแล้วก็ มาถวายให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับแล้วแต่สุดแท้แต่นะครับผมทำหน้าที่ ผมเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้คือ คุณประโยชน์ ของดินของว่านของมวลสารต่างๆเมื่อทำเป็นองค์พระแล้วจะมีความ ศักดิ์สิทธิ์ มีความ เขาเรียกว่า ในความเป็นพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ของชาวพุทธ อันนี้ไม่ใช่ว่าในประเทศไทยอย่างเดียวไปทั่วโลก
ครับสาธุครับสาธุครับ นะครับก็มาเป็น
ส่ง
ในนาม ตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็มาร้านที่ เจ๊หลิวเฮียน้ำครับแม่ของขวัญนะครับก็มาร้านหอม นี่ภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับมอบให้นะครับ มอบให้นะครับว่าจะมาทำตั้งต้นเป็นกองกฐินวันที่9กับวันที่10นะครับ
ใช่ค่ะกฐิน ค่ะ
ก็มีวัตถุมงคลมานะครับของพ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อมาก็เป็นฝ้ายบุกแขนนะครับแล้วก็เป็นพระ ผงนะครับแล้วก็เป็นพระ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณอนันต์
ค่ะ
นะครับเป็นหลวงพ่อฤาษี
โอ้สาธุค่ะ
นะครับแล้วก็นี่เป็นรูปภาพ
รูปภาพนี้คือหนูแจกเลยใช่ไหมคะพี่อันนี้แจกเลยเนาะ
ก็ตามนั่นเลยคือว่าไม่แล้ว
โอเคค่ะได้ได้ได้
ฝ้ายบุกแขน กับรูปภาพแล้วก็ ฝ้ายบุกแขนอีกนะครับมาตั้งต้นก็เป็นพระผง
ค่ะได้ได้
ที่มอบให้ ก็ตาม ก็หลวงพ่อบอกว่าให้แห่ได้เต็มที่เลย
สาธุค่ะ
แห่ได้เต็มที่เลยบอกว่ามีตัวแทนไหม
<laughs> ได้เต็มที่
ก็เลยว่าเอารูป อะไรให้มอบนี่ให้นั่นเลยแล้วก็ให้ใส่กรอบเองนะครับ
ค่ะค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ก็มีประมาณนี้นะครับมาสร้างความดีโอเคครับ